จากคุณพีรพงศ์ครับ ผีมีจริงไหมเจ้าคะหรือจิตของแต่ละคนไปรับรู้
<coughs> ถ้าจอบไม่จริงก็จะเชื่อไหมล่ะ เพราะฉะนั้น อ่า มันปฏิเสธก็ไม่ได้รับก็ไม่ได้ <coughs> ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นด้วยตาเราได้ตัวของเราเองสัมผัสด้วยตัวเรา นั่นแหละเราก็จะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ แต่สำหรับผีจริงๆอ่ะถ้าสำหรับหลวงตาความเห็นนะ หลวงตาว่าผีเนี่ยไม่มีจริง ที่เราเห็นอาจจะเป็นพระเทพภูมิ ฮะที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะมาแสดงอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ผี เพราะผีเนี่ย ที่จริง ถ้าวัฏฏะสงสารเนี่ยมันมีสามสิบเอ็ดภพใช่ไหม นรกสี่โลกมนุษย์หนึ่งสวรรค์หก สิบเอ็ดใช่ไหม รูปภพสิบหก ใช่ไหม รูปภพสี่สามสิบเอ็ดภพไม่เห็นมีภพผีเลย นรกสี่ ก็สัตว์เดรัจฉานอสุรกายใช่ไหมเปรตแล้วก็ อบายภูมินรกสี่ โลกมนุษย์หนึ่งเนี่ยเราเนี่ยสวรรค์หกชั้น อรูปภพสิบหก รูปรูปภพสิบหก อรูปภพสี่สามสิบเอ็ดภพไม่เห็นมีภพไหนว่าภพผีเลย
แล้ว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 คำว่าผีมาจากไหนครับหลวงตา
มันอาจจะย่อมาจากบาลีคำว่าพรีรู แปลว่าความกลัว ซึ่งแปลแล้วแปลว่าความกลัวเราต้องเข้าใจภาษาบาลีนะ อย่างบาลีเนี่ย สมมติว่าคำว่าอัปรีเนี่ย อัปรีเนี่ยแปลว่าไม่น่ารัก ถ้าบ้านเราก็บอกว่าไม่น่ารัก วิเศษเนี่ยวิเศษะเนี่ยไม่ไม่เหมือนเพื่อน อย่างครูบาอ้วนเนี่ยวิเศษไม่เหมือนเพื่อน วิเศษะแปลว่าไม่เหมือนเพื่อน เดรัจฉานแปลว่าขวาง เดรัจฉานเนี่ยแปลว่าขวาง ถ้าใครขวางอ่ะเดรัจฉาน เพื่อนพูดอยู่ดีๆก็ไปขวางก็เรียกเดรัจฉาน ขวางขวางแปลว่าขวาง บาลีเหมือนคำว่าสังขารเนี่ย สังขารคือความคิดปรุงแต่งไม่ใช่ร่างกายนะ เหมือนกับสิกขาเนี่ย ถ้าเป็นสันสกฤตก็ศึกษาไง สิกขติเห็นไหมสิกขติ สิกขติแปลว่าสังเกต ถ้าภาษาลาวก็แปลว่าจอบเบิ้งเนี่ยนะ ซ่อมเบิ้งเนี่ย ถ้าบาลีก็จะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งบาลีเนี่ยเป็นภาษามคธ ซึ่งไม่ใช่ภาษากลางภาษากลางคือภาษาสันสกฤต เป็นภาษาเขียน
มีครั้งหนึ่งนั่งสมาธิ มีครั้งหนึ่งหลังจากนั่งสมาธิแล้วก็ล้มตัวลงนอนแบบยังดูลมอยู่ พอเริ่มเคลิ้มหลับกลับรู้สึกว่าตัวเองออกมายืนอยู่ข้างๆร่างตัวเองที่นอนอยู่ตกใจกลัวตายเลยกลับเข้าร่างไป ครั้งหลัง ถ้าเป็นอีกต้องพิจารณาอย่างไรคะ
อ๋อ <laughs> อย่าพิจารณาเลย ต้องให้รู้ว่ามันออกได้ บางคนเนี่ยอยู่ดีๆมันหล่นตุ๊บออกก็มี แต่มันจะกลัวก็จะกลับเข้ามา มีมีมันออกมาเลย ฝึกอานาปานสติอยู่ดีๆหล่นตุ๊บออกมาเป็นสองคนเลย ไอ้คนหนึ่งก็ดูไอ้คนนี้ก็นั่งเฉยๆอยู่มี นะมันเป็นธรรมดาหลวงตาจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เมื่อครั้งหนึ่งที่หลวงตาอยู่ในถ้ำอยู่กลางวันด้วยนะ ซึ่งหลวงตา นอนเอนจะเอนนอนอยู่เงี้ย มันเหนื่อยไงทำความเพียรมาหลายวันหลายคืนแล้วก็เลยเอนนอน มันย้วยออกเป็นสองคน อันนี้ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้นั่งเลยเลย ลืมตาอยู่เนี่ยมันย้วยออกเป็นสองคนเลย คนหนึ่งก็นอนอยู่เงี้ยเอนอย่างเงี้ยไอ้คนหนึ่งก็ยืนอยู่เงี้ย และไอ้ตอนนั้นอ่ะ เหาะไปไหนก็ได้ ไปเที่ยวสวรรค์ละ ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ แล้วก็ลงมา ลงมาแล้วก็แสดงเข้าก้อนหินมั่งเข้าต้นไม้มั่ง พอทำจนมันเหนื่อยแล้วฮะนานเพราะว่ากลับมากลับมาก็มาทับเราเข้ามาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แปลกประหลาดนะนะ ก็คือไอ้ตัวนั้นไปถึงไหนไอ้ตัวนี้ก็รู้เหมือนกันหมด เราถึงไม่สงสัยเลยว่ามันเข้าอะไรก็ได้จิตจิตที่ออกไปนี่ มันเข้าไก่ก็เป็นไก่เข้าต้นไม้เห็นมันแสดงเราก็เกิดปัญญาตัวนั้นมากกว่า โอ้เข้าไปต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ เข้าไปก้อนหินก็เป็นก้อนหินก็เลยว่าไม่สงสัยเลยว่ามันเกิดเป็นอะไรก็ได้การการการแต่ไอ้หล่นตุ๊บเนี่ยเยอะเยอะเยอะเป็นเยอะส่วนมากจะกลัว กลัวไม่ได้กลับมาเขายังห่วงอยู่ <laughs> ลูกศิษย์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เป็นบ่อยเรื่องเนี้ยมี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 แล้วออกทุกวันด้วยไอ้นั่น <laughs> ปล่อยให้มันออกเลยไม่ตายหรอก โดยเฉพาะการจะนอนนี่นะ นอนสังเกตตอนมันจะขาดสันติมันจะหล่นออก นอนหลับนะนอนดูลมเนี่ยนะ จอบดูนะแต่กู แอบดูละแอบดูตัวเองจะหลับแต่กูแอบที่ไรกูไม่เจอที่กูหลับก่อนทุกที <laughs> ออกใหม่ๆซึ่งจะกลัวมันไม่ไปไกลมันก็จะรีบกลับเข้ามาแต่ถ้าสังเกตไปให้มันไกลไปไกลเริ่มก็จะไปเที่ยวแบบนี้แหละฮะซึ่งไอ้ตัวนั้นไปได้ทุกที่ โอ้ยสนุกสนุกสนุกนะ ไม่ต้องห่วงหรอกไม่กลับมาก็ไม่กลับมาไปห่วงเลยนักหนา <laughs> เอาเอาพอกันเว้ย